เอาเลยครับสวัสดีครับ185ครับผม วันนี้จะพาไปดูรื้อตู้แอร์ X1 ครับ สวัสดีครับ185ครับเจอกันอีกแล้ววันนี้ พาไปดู BMW X1 ดีกว่าครับแอร์ไม่เย็นมีกลิ่นในห้องโดยสารครับกลิ่นเหม็นเลยอะเมื่อกี้ผมเข้าไปเช็คอะ นี่เดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นอะไรดีกว่าเอากล้องส่องดูว่าตู้แอร์รั่วไหม ไปดูกันดีกว่าครับไป เอ้าทำไมมืดอ่ะอันนี้ดูดีหน่อย นี่ครับแจ้งที่บอกว่ามันเหม็นๆอ่ะ มันอยู่นี่ ไหนวะ
แจกเลยใช่ปะ
ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นไหมค่าน้ำมันอ่ะ
เนี่ยเปิดน้ำยังไง
นี่ครับ น้ำมันเพียบเลยครับคันนี้ได้เมื่อกี้ลูกค้าแจ้งว่ามันมีกลิ่นแบบเปรี้ยวๆเลยครับถ้า พี่ๆคนไหนมีกลิ่นเปรี้ยวๆแบบนี้ก็สังหรณ์ไว้ก่อนเลยว่าตู้แอร์สกปรกครับแต่คันนี้เป็นกลิ่นแบบน้ำมันคอมแอร์ครับ จะเห็นได้ชัดเลยว่าเนี่ยอันนี้เป็นแบบแห้งๆครับอันนี้น้ำมันคอม เดี๋ยวถอดออกมาจะชัดกว่านี้ครับไปถอดกันดีกว่าครับ แค่แดง เมื่อกี้ไปเช็คมาแล้วนะครับว่าตู้แอร์รั่ว เราจะตรวจเช็คกันก่อนหรือแบบนี้อยู่แล้วนะครับก็จะแจ้งลูกค้าให้ทราบว่าเป็นที่อะไรชิ้นไหนครับจะได้ทำการแก้ไขแล้วก็แจ้งราคาก่อน อาการคันนี้เติมยาแอร์ประมาณ2 เดือน 3 เดือนก็หมดแล้วครับก็เลย มาแก้ไขดีกว่าขอบคุณที่ไว้วางใจ185 Service แก้ไขนะครับครั้งนี้ แก้ไขด้วยกันเปลี่ยนตู้แอร์ครับเดี๋ยวไปดูกัน ไปครับไปเดี๋ยวพาไปดูพา FC ช่างนายไปดูช่างนายทำงานหน่อยดีกว่า มาแล้ว ช่วยกันรื้อแป๊บเดียวครับ ช่างนายมีคำคมไหมวันนี้
ไม่มีครับ
พูดถึงลุงตู่ให้ฟังเลยดิ ช่วงนี้เขาติดโควิดกันที่ร้านเรามีใครติดด้วยไหม
ผมคนหนึ่งที่ติดครับ
ติดอะไรวะเฮ้ย
ติดตังร้านเหล้า
เยโต เยอุ้ยวงการลอยเหรอครับช่าง
ใช่ครับ กันหัวไปโดนพวงมาลัยเป็นรอยครับ
อ๋อ ได้วะ ออกไปแล้วครับง่ายๆเลยโหคันนี้มาเลยครับรื้อแป๊บเดียวเสร็จ ตู้ใหม่มาแล้ว
กินแล้ว
เดนโซ่ ตู้แท้เลยครับที่ร้านมีเลย แป๊บเดียวนี่ตู้แท้ นี่ดีมากเลยอ่ะแถมหมดเลยอ่ะ ของแท้แถมหมดเลยอ่ะของแท้ก็จะมีพวกนี้มาให้ใหม่หมดเลยครับ ฟองน้ำที่อยู่ตาม จุดต่างๆครับ ในราคาไม่แพงด้วย ร้อยวาว วาวก็เปลี่ยนใหม่ Made in ฝรั่งเศส ของแท้เลย เหมือนปะ เหมือนปะ พูดดิไม่เหมือนมันเก่า
ไม่เหมือน
ทำไมอ่ะ
อันนี้ใหม่
เยเดล นี่กองของกระเบิกใหม่เลย อยู่ในราคาเซ็ตนี้แล้วครับราคาเท่าไหร่เดี๋ยว
ไม่บอก
บอกท้ายคลิปหรือไม่บอกดีวะ
ไม่บอกหรอก
ไม่บอกดีกว่าเฮ้ยทักมาดีกว่าครับอันแน่
โทรมาถามเถอะ
จัดไปครับ ร้อยแล้ว ก็ ประกอบ
ไปไหนก็ไปไปทำงาน
ไอ้เฟิร์สไล่เฟิร์สเหรอ
ใช่ไปเฟิร์ส
ไปหาลิงมาให้กูก่อนไป
ฟองน้ำของเก่าก็เสื่อมสภาพครับของใหม่ก็ซีลให้ใหม่ทุกจุด
เดี๋ยวรถไปล้างอีกนะโอ้อัดอยู่พอดีเนี่ยเสร็จแล้วครับเดี๋ยวรถไปล้างพอดีครับ นี่คนประกอบคนรื้อ เสร็จแล้ว มาฐานเดียวกันหมดทุกรุ่น
ใส่ใจครับผม
เย่สตาร์ทดูความเย็นไหม สตาร์ทดูความเย็นดีกว่าไป
โอ้ครับเนี่ยลมแรงมากเลยเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ก็จะลมก็จะแรงประมาณนี้แหละครับ
เออเหี้ยกูลืมปิดพัดลม
อ๋อลืมปิดพัดลมเหรอ ทุกอย่างปกติครับผม แอร์เย็นเจี๊ยบ
หนาวอะ แต่ว่าผมอะคันนี้ เมื่อกี้ล้อเล่นจริงๆลมก็แรงแหละครับ นี่เปิดแป๊บเดียวเองขนาด เย็นเร็วมากตู้แท้ สมราคาครับผม
นี่สตาร์ทแป๊บเดียวนะครับ
เลข4แล้ว
ได้แค่นี้ก็ถือว่าสุดยอดแล้วครับ
ไป ทำไงต่อ เรียบร้อยแล้วครับผ่านไปอีกหนึ่งคันครับหนึ่งคลิปหนึ่งคันก็อาการคันนี้มาก็แบบลมไม่แรงตู้แอร์รั่วฝากร้านไว้ด้วยครับพี่ๆที่ใช้ BMW X1 นะครับก็ มาใช้บริการกันได้ครับเปิดทุกวันฝากกดไลค์กดแชร์จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยครับสาระความรู้อาจจะมีน้อยหน่อยครับ แต่มีบ้างครับคลิปต่อไปจะมีอะไรก็จะให้แนะนำเรื่องอะไรพี่ๆก็ฝากคอมเมนต์มาที่ด้านล่างได้เลยครับ
ฝากร้านด้วยครับ
อันนี้นี่ฝากร้านต่อฝากร้านต่อมึงพูดมึงฝากร้านต่อ
ฝากร้านด้วยครับ185 Service ครับผมตั้งอยู่ถนนพุทธมณฑลสาย 3เพจก็อยู่ด้านบนเลยครับผม
เอามั่วอยู่ด้านล่าง
พอละ ไปส่งรถดีกว่า
เย็นแล้วบอกแล้วครับลูกค้าจะได้ไม่รอนานครับขอบคุณที่ใช้บริการทุกคนครับขอบคุณครับ เนี่ย ไปล้างรถไปแล้วปลาขึ้นแล้วเห็นนะแต่หาว่าโม้โห ฝากเผื่อมีสปอนเซอร์ไงขอสปอนเซอร์หน่อยขอสปอนเซอร์หน่อย
ขอสปอนเซอร์หน่อยครับ คอแห้ง
เอา ปลาขึ้นปลาขึ้นโหเดี๋ยวหาว่าโม้ นี่ขนาดอากาศขนาดนี้เนี่ยโอ้โหโม้เลยดีฝ่า